สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูวิธีการใช้รีโมทของ Pixel King รุ่น ที ดับเบิลยู สองแปดสอง ที เอ็กซ์ นะครับในการ ตั้งถ่ายเป็น Shutter B Mode หรือว่าจะเป็น Time Interval สำหรับการส่วนใหญ่จะใช้ในการถ่ายดาวนะครับ อย่างแรกเลยก็ต้องบอกว่ารีโมทรุ่นนี้เนี่ยเวลาไปซื้อ เขาจะสามารถเป็นได้ทั้งรีโมทแบบมีสายและไร้สายนะครับ ในกรณีที่เขาจะมา สอง ตัวนี้กับสาย หนึ่ง เส้น นะครับ ก็ในกรณีที่เราต้องการทำเป็นรีโมทไร้สายเนี่ยก็ให้เราเอาไอ้ตัว receiver ตัวนี้นะครับ ไปเสียบที่ hot shoe ของกล้องนะครับก็จะมีขาเอาไว้เสียบ hot shoe ของกล้อง แล้วก็เอาสายเคเบิลที่ให้มา ตัวนี้ฮะข้างหนึ่งก็เสียบเข้าไปที่ตัว receiver สัญญาณนะครับ อีกข้างหนึ่งก็ไปเสียบที่กล้อง ซึ่งสายนี้เนี่ยจะสามารถเปลี่ยนได้เป็นของหลายรุ่นเลย ไม่ว่าถ้าเกิดกล้องไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อ Nikon Canon Sony หรืออะไร หรือ Olympus เนี่ยก็สามารถที่จะซื้อรุ่นที่ เป็นสายที่สามารถนำไปใช้กับกล้องแต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นได้นะครับ ส่วนถ้าเกิดสมมุติว่า เราไม่ต้องการทำงานแบบไร้สายนะครับ เราทำงานแบบมีสายเราก็สามารถใช้แค่ตัว รีโมทเปล่าๆเนี่ยนะครับ ที่หัวเนี่ยเขาจะมีเป็นช่องเอาไว้ตามที่เห็นนะครับ เราก็เอาสายนี้เสียบเข้าที่ช่องที่หัว แล้วก็ต่อกับกล้องได้โดยตรง ซึ่ง ในการถ่ายดาวเนี่ย ผม นิยมจะใช้แบบลักษณะนี้มากกว่า เพราะว่าผมไม่อยากจะมีปัญหาเรื่องแบตเตอรี่ที่แบบต้องมาดูแลแบตเตอรี่ทั้งตัวรีโมทแล้วก็ทั้งตัว receiver สัญญาณนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดถ่าย ในที่อื่นที่ผมต้องการใช้งานแบบไร้สายก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าถ้ากรณีถ่ายดาวเนี่ยผมแนะนำใช้เป็นตัวเปล่าๆแบบนี้ดีกว่า ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องแบตเตอรี่อะไรมากนักนะครับ รวมถึง ตัวแบตเตอรี่ของเจ้า trigger ตัวนี้ก็จะเป็น สาม เอ สองก้อนนะครับ ส่วนของเจ้า receiver ก็จะเป็นรู้สึกจะเป็น ซี อาร์ ทู นะครับ ถ้าใครไปถ่ายดาวก็อย่าลืมเตรียมไปให้พร้อม นะครับแบบแบตเตอรี่หมดกลางทางนี่โอ้โหเสียดายแย่เลย นะครับ <coughs> โอเค คราวนี้ผมขออนุญาตแกะสายออกไปก่อนแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าเราต้องการไปถ่ายรูปดาวละ เราก็ต้องการถ่ายดาวก็อาจจะมี สอง โหมดหลักๆนะครับ ก็คือการถ่ายอย่างการถ่ายทางช้างเผือก หรือการถ่ายดาวทั่วไปเนี่ยก็จะใช้ชัตเตอร์ B ถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับ การใช้งานก็ง่ายมากสำหรับรีโมทตัวนี้นะครับ ให้กดปุ่มเพื่อเปิด แล้วก็จากนั้นเนี่ยเราจะเห็นนะครับ มีเป็นสัญลักษณ์ซึ่งเรากดปุ่มทางขวาเนี่ยเขาก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆ ก็กดมาที่ตัวชัตเตอร์ B นะครับ จากนั้น ให้เรากดชัตเตอร์ปุ่มชัตเตอร์ตรงนี้ฮะ ปุ่มล่างนี้เลย กดปุ่มชัตเตอร์ปึ้งอ่าเขาก็จะไปสั่งให้ชัตเตอร์ของกล้องเนี่ยทำงานนะครับ ซึ่งจะสะดวกกว่าเป็นปุ่มชัตเตอร์ B จริงๆ เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้รีโมทของกล้องเลยเนี่ย แต่ขณะที่เรากดชัตเตอร์ B เราต้องกดปุ่ม trigger เนี่ยค้างเอาไว้ ปล่อยมือไม่ได้เลย ปล่อยมือก็คือถือว่า กล้องก็จะหยุดถ่ายภาพตอนนั้นนะฮะ แต่ถ้าเราใช้รีโมทตัวนี้เลยเนี่ย ก็คือเราแค่กดไปทีเดียว นะครับ แล้วเราก็ เขามีตัวจับเวลาให้ด้วย ดังนั้นเราไม่ต้องมีนาฬิกาต่างหาก นะครับ เราก็ดูไปสมมติผมต้องการ สามสิบ วิก็เห็นว่า สามสิบ วิแรกผมกดกดปุ่ม trigger ตรงนี้ครั้งหนึ่งนะครับเขาก็จะหยุด เราก็จะได้ภาพที่เป็นชัตเตอร์ B สามสิบถึงสามสิบสอง วิแบบอย่างที่เห็นนี่นะครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องกดปุ่ม trigger ค้างเอาไว้ตลอดเวลา แล้วก็รวมถึงมีตัวช่วยจับเวลาด้วยว่านานมากน้อยแค่ไหน ถ้าเกิดสมมติภาพที่เราถ่ายมามืดไปสว่างไป เราจะได้รู้ว่าเออเราควรจะเพิ่มเวลาขึ้นอีกสักกี่เปอร์เซ็นต์หรือลดลงอีกสักกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้คือชัตเตอร์ B ใช้ในการถ่ายดาว คราวนี้กรณีที่เราจะถ่ายแบบลักษณะ Star Trail Star Trail ก็คือการถ่ายดาวหลายๆเฟรมมาต่อกันนะครับ ซึ่ง ต้องถ่ายหลายช็อต นะฮะ ก็ให้กดจากของเดิมเนี่ยเราเลื่อนมาเนี่ยกดปุ่มซ้ายขวาเราเลื่อนโหมดนะครับ เราก็ให้กดเลื่อนไปจนถึงโหมดที่ เนี่ยฮะ จนถึงรูปนาฬิกาแล้วกดขวาอีกทีหนึ่ง นะครับ ถ้าสังเกตด้านบนซ้ายเนี่ยจะมีคำว่า delay นะครับ ก็คือหมายถึงว่าหลังจากเรากด trigger แล้วเนี่ยให้กล้อง delay ไปอีกกี่ชั่วโมงกี่นาที เช่น สมมุติว่าตอนนี้เรามาตั้งกล้องสักเที่ยงคืน แต่ว่า เราจะถ่ายภาพดาวสักตอนตีหนึ่งนะครับ เราก็อาจจะตั้ง delay สักหนึ่งชั่วโมง ซึ่งกรณีนี้ผมขอ ข้าม delay ไป เพราะว่า เราคงไม่ไม่ไปทิ้งกล้องเอาไว้ตรงนั้นนะครับ เราก็คงกดปุ๊บก็ให้กล้องถ่ายเลย นะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดเราจะตั้ง delay ก็ง่ายมากครับ ก็แค่กดปุ่มตรงกลางหนึ่งครั้งนะครับ ด้านขวานี่เป็นวินาที ตรงนี้เป็นนาทีนะครับ ตรงนี้เป็นชั่วโมง อย่างเช่นผมต้องการ delay หนึ่งชั่วโมงแล้วค่อยถ่ายรูป ค่อยๆถ่ายเฟรมแรก ผมก็ตั้งตรงนี้เป็นเบอร์หนึ่ง นะครับ หรือถ้าผมต้องการ delay แค่ สามสิบ วิ ผมก็อาจจะตั้งตรงนี้ เป็นเลข สามสิบ นะครับ อ่า ซึ่งกรณีนี้ผมขออนุญาต ตั้งเป็นศูนย์นะครับ เดี๋ยว เพราะผมต้องการให้กดปุ่ม trigger ปุ๊บก็ให้มีการบันทึกภาพปั๊บนะครับ อ่า นะครับ มาอันที่สอง โหมดที่ นี่ฮะลอง นะครับ ลองตัวนี้ก็คือนี่แหละครับ ก็คือโหมดถ่ายภาพว่าเราต้องการถ่ายภาพ นานกี่วินาที นะครับ เช่นผมถ่ายภาพดาวเนี่ย ผมต้องการแต่ละช็อตถ่าย สามสิบ วิ ผมก็ตั้งกดตรงนี้เลยครับ เลื่อนไปเลยฮะ สามสิบ วิ อ่านะครับจากนั้นแต่ละภาพผมต้องการ สามสิบ วิปุ๊บในช็อตถัดไปเนี่ย ในแต่ละช็อตผมต้องการให้เซ็นเซอร์ผมเนี่ยได้พักบ้างเพราะถ้าเกิดเราถ่ายต่อเนื่องโดยไม่ให้เซ็นเซอร์พักเลยเนี่ยเซ็นเซอร์เราอาจจะร้อนเกินไปนะครับดังนั้นผมก็บอกว่า ให้พักอีกสามวิก็คือหมายความว่าหลังจากคุณถ่ายภาพสามสิบวิแล้วให้ทำการพักเซ็นเซอร์สักสามวิแล้วค่อยถ่ายช็อตถัดไปนะครับ อพอกดตรงนี้ก็กดปุ่มขวานะครับมาถึงตรงนี้คือจำนวนเฟรมซึ่งสามารถเลือกได้ตั้งแต่จำนวนหนึ่งเฟรมไปจนถึงเก้าสิบเก้าเฟรม นะครับ จริงๆอันนี้ผมกดขึ้นนะฮะแต่ถ้าเกิดคุณอยู่หนึ่งเฟรมแล้วคุณต้องการเก้าสิบเก้าเฟรมมันง่ายมากก็คือกดลดลง อ่าเท่านี้เอง นะครับ พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บ ตั้งค่าตามนี้ถ้าผมกดปุ่ม trigger นะครับคือปุ่มใหญ่ๆตรงนี้ ซึ่ง เขาก็จะเริ่ม เดี๋ยวนะอ่ะโทษทีฮะกดปุ่ม play นะครับเขาก็จะเริ่มละนี่ อ่าเฟรมที่เก้าสิบเก้านะครับเขาก็จะส่งคำสั่งไปที่กล้องตอนนี้ให้กล้องเนี่ยถ่ายภาพ กล้องก็จะเริ่มถ่ายภาพนะครับแล้วก็จะนับถอยหลัง อ่านะครับ พอถึงครบกำหนดเขาก็จะสั่งให้กล้องหยุดถ่ายภาพแล้วจากนั้นเขาจะ delay สามวินะครับสังเกตได้ทางด้านซ้ายนะฮะจะเปลี่ยนเป็นเก้าสิบแปดก็คือแล้วก็จะสั่งถ่ายภาพช็อตที่เก้าสิบแปด เราก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนถึงช็อตสุดท้ายนะครับเราก็จะหยุดทำงานดังนั้นการใช้ตัว Remote Trigger เนี่ยจะทำให้สะดวกนะเพราะว่าเราสามารถที่จะตั้งรีโมทแล้วก็ ช่วงระหว่างที่เราถ่ายภาพเนี่ยเราก็สามารถไปนั่งคุยกันได้ ไปนั่งทำไปเข้าห้องน้ำได้อะไรก็ได้นะไม่ต้องไม่ต้องอยู่กับกล้องเป็นชั่วโมงชั่วโมง เพื่อกด ตัว Trigger เองนะครับก็คงเท่านั้นฮะหวังว่าคลิปที่เอามาฝากกันจะมีประโยชน์ขอบคุณครับ